สวัสดีค่ะ เด็กๆอนุบาล 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูฟางเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 12 นะคะ หน่วยหินดินทรายนะคะ วันนี้ครูฟางก็จะพาเด็กๆมาเรียนเกี่ยวกับหินดินทรายนะคะว่า หินมีลักษณะเป็นแบบไหน ทรายมีลักษณะเป็นแบบไหน ดินมีลักษณะเป็นแบบไหน แล้วก็ประโยชน์ของหินดินทรายเอามาไว้ทำอะไรได้บ้าง เด็กๆตามครูฟางมาเลยค่ะ
หน่วย ดิน หิน ทราย ลักษณะของดินจะเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม เนื้อดินละเอียดอุ้มน้ำได้ดีเหมาะกับการปลูกต้นไม้ ลักษณะของหินเป็นก้อนเล็กๆ แข็งๆ มีรูปร่างแตกต่างกันไป ลักษณะของทรายจะมีสีน้ำตาล สีเนื้อ สีขาว มีลักษณะเป็นเนื้อหยาบนะคะ ไม่อุ้มน้ำ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ดินได้แก่มดแมลงสาบตะขาบต่างๆนะคะ และสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในดินนะคะ จะเป็นซากพืชซากสัตว์นะคะ ดินสามารถนำมาปลูกต้นไม้ปลูกผักให้เรารับประทานได้ ส่วนหินและทรายสามารถสร้างบ้านสร้างตึกสร้างอาคารได้ ดินบางส่วนยังทำเครื่องปั้นดินเผาได้ด้วยนะคะ การรักษาธรรมชาติเราจะไม่ทิ้งขยะตามสถานที่ต่างๆนะคะ หากบริเวณบ้านเด็กๆมีดินหินทรายเด็กๆลองเก็บมาดูและสัมผัสดูนะคะ
ไงบ้างคะสำหรับวิดีโอที่ครูฟางนำมาให้ความรู้นะคะ เด็กๆก็จะรู้จักลักษณะของหิน ลักษณะของดิน ลักษณะของทรายนะคะ ว่ามีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง แล้วก็ประโยชน์ของดินใช้ในการปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ มีประโยชน์มากมายเลย แล้วก็ประโยชน์ของทรายกับหินก็ใช้ในการสร้างบ้านหรือทำเครื่องกรองน้ำต่างๆได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูฟางขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ